สวัสดีครับวันนี้พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มเรื่องของการปฐมพยาบาลนะฮะวันนี้เนี่ยพวกเราจะมานำเสนอวิธีการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องจากวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมดังต่อไปนี้ครับ
น้องๆมารู้จักกับวิธีการที่จะทำให้เราปลอดภัย ก็การปฐมพยาบาลไงล่ะ ฟังความหมายของการปฐมพยาบาลให้ดีเชียวนะ การปฐมพยาบาลหมายถึงการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ประสบอุบัติเหตุ หรือผู้ป่วยอย่างกระทันหันเพื่อลดอันตรายและบรรเทาอาการเจ็บป่วย ของผู้ป่วยก่อนนำส่งแพทย์นะครับ อย่ารอช้าฮัลโหลมาโชว่าเรามาดูวิธีการปฐมพยาบาลบาดแผลกันเลยดีกว่า โอ้แต่บาดแผลมีตั้งหลายลักษณะแตกต่างกันตามอุบั
หลักการทั่วไปในการปฐมพยาบาล 1. เมื่อพบว่ามีผู้บาดเจ็บที่มีเลือดออก ควรห้ามเลือด 2. ถ้าผู้บาดเจ็บไม่มีเลือดออก ควรตรวจว่าร่างกายอบอุ่นหรือไม่ มีอาการช็อกตัวเย็นซีดหรือไม่ ควรห่มผ้าให้อบอุ่น หนุนลำตัวให้สูงกว่าศีรษะเล็กน้อย 3. ควรตรวจว่าผู้ป่วยมีสิ่งของในปากหรือไม่ เช่น เศษอาหาร ฟันปลอม ถ้ามีให้รีบล้วงออกเพื่อไม่ให้ทางเดินหายใจอุดตันหรือสำลักเข้าปอด 4. ควรตรวจลมหายใจของผู้บาดเจ็บว่า ติดขัดหรือหยุดหายใจหรือไม่ ถ้ามีควรผายปอดและควรตรวจลำชีพจรของเส้นเลือดใหญ่บริเวณข้างลำคอ ถ้าพบว่ามีการเต้นจังหวะหัวใจเบามาก ให้รีบนวดหัวใจด้วยวิธีกดหน้าอก 5. ควรตรวจร่างกายว่ามีส่วนใดมีบาดแผล รอยฟกช้ำ กระดูกหักหรือเข้าเคลื่อนหรือไม่ หากพบสิ่งผิดปกติ ให้ปฐมพยาบาลเช่น ปิดบาดแผล ห้ามเลือด เป็นต้น 6. ไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยไม่จำเป็น หากจำเป็นต้องเคลื่อนย้าย ควรทำให้ถูกวิธี 7. ควรคลายเสื้อผ้าให้หลวม 8. ควรห้ามคนมุงดู เพราะจะทำให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวก ต้องให้มีอากาศโปร่งและมีแสงสว่างพอเพียง 9. ให้คนดูแลผู้บาดเจ็บตลอดเวลาก่อนนำส่งแพทย์
บาดแผลและการห้ามเลือด เมื่อพบเหตุการณ์เลือดตกยางออกอย่าตกใจ หากเรารู้วิธีการที่ถูกต้องจะสามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้ ถ้าบาดแผลมีเลือดออกไม่มากควรทำความสะอาดแผลเสียก่อน โดยใช้น้ำสะอาดและสบู่ล้างรอบๆแผล ถ้าแผลมีเลือดออกมากให้รีบทำการห้ามเลือด ขั้นแรกใช้ผ้าสะอาดกดแผลให้แน่น ยกบริเวณบาดแผลให้สูงกว่าระดับของหัวใจเพื่อให้เลือดออกน้อยลง และใช้ผ้าพันให้แน่นเพื่อให้เลือดหยุด ถ้ายังมีเลือดออกให้พันผ้าหลายๆชั้นให้เลือดหยุด ถ้าเลือดไม่หยุดไหล ให้กดจุดเส้นเลือด ตำแหน่งเส้นเลือดแดงที่แขนขาที่จะใช้กดให้เลือดหยุดอยู่ที่ด้านในของกึ่งกลางท้องแขน ที่แขนส่วนบน และที่ขาหนีบทั้งสองข้าง เมื่อเรากดเส้นเลือดให้ชิดกับกระดูกเลือดจะไหลไปเลี้ยงส่วนปลายน้อยลงช่วยให้เลือดหยุดได้ง่ายขึ้น เรามีกฎในการห้ามเลือดดังนี้ กดแผลให้แน่น ยกแขนสูงไว้ แล้วใช้ผ้าพัน หลายๆชั้นให้เลือดหยุด กดจุดเส้นเลือดใหญ่ หากผู้ป่วยมีเลือดออกมากหรือหน้ามืดวิงเวียนศีรษะกระสับกระส่ายตัวเย็นชื้น ให้ผู้ป่วยนอนลงเพื่อป้องกันและแก้ไขอาการช็อก หากเป็นบาดแผลที่ขาก็มีหลักการในการทำแผลเช่นเดียวกัน คือกดแผลให้แน่น ยกบริเวณบาดแผลให้สูงกว่าระดับหัวใจ ใช้ผ้าพันทับแผลเพื่อห้ามเลือด ถ้าเลือดไม่หยุดก็ให้กดจุดเส้นเลือดใหญ่บริเวณขาหนีบโดยให้ผู้ป่วยนอนราบ การห้ามเลือดจากบาดแผลที่ศีรษะมีหลักการเช่นเดียวกับที่บริเวณแขนขา ยกเว้นในเรื่องของการกดจุดเส้นเลือด เพราะศีรษะเป็นตำแหน่งที่อยู่สูงกว่าหัวใจอยู่แล้ว และการกดจุดเส้นเลือดบริเวณคอจะทำให้เป็นอันตรายได้ถึงชีวิตจึงถือเป็นข้อห้าม บาดแผลถูกน้ำร้อนลวกจะเป็นรอยแดงปวดแสบปวดร้อนและอาจพองเป็นตุ่มน้ำ แต่มักไม่ลึกเกินกว่าชั้นผิวหนังชั้นนอก หลักในการปฐมพยาบาลคือ ลดความร้อนป้องกันการติดเชื้อและลดความปวด จุ่มส่วนที่ถูกน้ำร้อนลวกในน้ำเย็นเป็นเวลานานๆยิ่งปวดมากยิ่งต้องจุ่มนาน พยายามถอดแหวนนาฬิกาเข็มขัดรองเท้าหรือสิ่งที่สวมอยู่บริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวกออกอย่างนุ่มนวล ก่อนที่แผลจะพองบวมซึ่งทำให้ถอดยาก ห้ามทาน้ำมันหรือยาที่ผสมน้ำมันบริเวณแผลเด็ดขาด บาดแผลจากไฟไหม้จะทำลายเนื้อเยื่อลึกกว่าน้ำร้อนลวก ถ้าเสื้อผ้าของผู้ป่วยติดไฟต้องรีบดับไฟ โดยให้ผู้ป่วยนอนลงและเอาผ้าเปียกคลุมหรือราดน้ำจนกระทั่งไฟดับ พยายามคลายสิ่งที่รัดแน่นออกเช่นแหวนนาฬิการองเท้าเข็มขัด ถ้าเสื้อผ้าติดแน่นกับหนังของผู้ป่วยห้ามดึงออก เอาผ้าสะอาดชุบน้ำปิดบริเวณแผลและพันผ้าไว้หลวมๆระวังผู้ป่วยช็อกเนื่องจากเสียน้ำเหลืองมาก และระวังเรื่องการหายใจของผู้ป่วยด้วย ถ้าเป็นบาดแผลไหม้จากการโดนสารเคมี ให้รีบล้างตัวผู้ป่วยด้วยน้ำให้มากที่สุด และพยายามถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนสารเคมีออก หากสารเคมีกระเด็นเข้าตา ให้ล้างตาด้วยการเอียงหน้าผ่านน้ำก๊อก ให้น้ำไหลผ่านตามากๆ หรือเทน้ำผ่านตาจำนวนมากๆ แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด การปฐมพยาบาลบาดแผลฉกรรจ์เหล่านี้เป็นวิธีที่จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ก่อนจะนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล หากทำถูกวิธีก็จะสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยไว้ได้
เมื่อถูกงูกัด ถ้าเป็นงูพิษ มักจะพบรอยเขี้ยวและมีอาการบวมรอบๆรอยเขี้ยว ถ้าถูกกัดที่แขน ขา ให้หาวัสดุที่เหมาะสม รัดเหนือรอยกัดประมาณ 10-20 เซนติเมตร ให้แน่นพอประมาณ ขนาดยังสามารถแทรกนิ้วเข้าไปได้ ให้คนที่ถูกงูกัดเคลื่อนไหวน้อยที่สุด โดยจะดามส่วนที่ถูกกัดไว้ก็ได้ ถ้าทำได้ แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล อย่าใช้ไฟจี้ หรือใช้ปากดูดแผล อย่าให้ผู้ถูกงูกัดดื่มเครื่องดื่ม หรือยากระตุ้นหัวใจทุกชนิด อย่าเสียเวลาลองยากลางบ้าน การรู้จักชนิดของงูที่กัด การจำลักษณะของงูที่กัดได้ หรือการนำซากงูที่กัดและถูกตีตายแล้วมาพบแพทย์ถ้าเป็นไปได้ จะช่วยให้แพทย์สามารถพิจารณาให้การรักษาได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องยิ่งขึ้น ถ้างูที่กัดไม่ใช่งูพิษ ส่วนมากแผลที่พบมักจะเป็นลักษณะแผลถลอก ไม่มีรอยเขี้ยว และมักไม่มีอาการบวมจนเห็นได้ชัด ให้ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดกับสบู่ แล้วนำส่งโรงพยาบาลเพื่อความแน่ใจ เมื่อถูกผึ้งต่อหรือแตนต่อย กรณีที่มีเหล็กในฝังอยู่ ควรเอาออกก่อน โดยใช้ปลายคลิปหนีบกระดาษ หรือวัสดุที่เหมาะสมกดคล่อมบริเวณแผลที่ถูกต่อย เพื่อให้เหล็กในโผล่ขึ้นมา แล้วใช้ปากคีบหรือแหนบถอนขนคีบออกมา ล้างแผลให้สะอาด ถ้ามีอาการปวดให้ประคบด้วยความเย็นเพื่อลดความเจ็บปวด ถ้ามีอาการแน่นหน้าอก หายใจล้ามาก หรือถูกแมลงต่อยเป็นจำนวนมาก ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลด่วน
สวัสดีครับ อุบัติเหตุมักเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้คาดคิดนะครับ หากคุณผู้ชมเดินสะดุดก้อนหินแล้วเกิดอาการข้อเท้าแพลงขึ้นมา จะช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นได้อย่างไร ไปรับชมกับคุณหมอกันเลยนะครับ
ข้อเท้าแพลงโดยทั่วไปเกิดจากการที่เส้นเอ็นข้อเท้าได้รับบาดเจ็บนะครับ เกิดจากการบิดหมุนของข้อเท้าในลักษณะที่ผิดท่าผิดทางนะครับ อาการโดยทั่วไปที่พบจะพบข้อเท้าปวดบวม และก็เคลื่อนไหวไม่ถนัด ความรุนแรงของการบาดเจ็บของข้อเท้ามีอยู่ 3 ระดับครับ ระดับแรกข้อเท้ามีอาการปวดเล็กน้อยเวลาเคลื่อนไหวข้อ มีอาการบวมไม่มาก คนไข้สามารถลงน้ำหนักได้ตามปกติ อาการแบบนี้สามารถหายได้ภายใน 2 สัปดาห์ครับ ข้อเท้าแพลงระดับที่ 2 จะมีอาการปวดบวมและฟกช้ำร่วมด้วย เกิดเนื่องจากเส้นเอ็นที่ข้อเท้า มีการฉีกขาดบางส่วนทำให้มีเลือดออกใต้ชั้นผิวหนัง เวลาที่คนไข้เดินจะมีอาการปวดมาก อาการแบบนี้สามารถหายได้ภายใน 4-6 สัปดาห์ครับ ส่วนระดับที่ 3 เส้นเอ็นข้อเท้ามีการฉีกขาดออกจากกันทำให้ข้อเท้าบวมและฟกช้ำมาก คนไข้จะไม่สามารถเดินลงน้ำหนักได้ตามปกติ ความรุนแรงระดับนี้ต้องใช้ระยะเวลารักษานาน 8-12 สัปดาห์เลยนะครับสำหรับแนวทางการรักษาในเบื้องต้นในช่วง 24-48 ชั่วโมงแรก ควรใช้ความเย็นประคบบริเวณที่บาดเจ็บ เพราะความเย็นจะทำให้เส้นเลือดหดตัว สามารถบรรเทาอาการเจ็บปวดและลดอาการบวมได้ และที่สำคัญนะครับ ไม่ควรใช้ยาหม่องหรือครีมต่างๆนวด เพราะจะทำให้เส้นเลือดขยายตัว ข้อเท้าจะปวดและบวมมากขึ้น นอกจากนี้ควรจะเคลื่อนไหวข้อเท้าให้น้อยที่สุด ควรจะยกข้อเท้าไว้ในระดับที่สูงทั้งท่านั่งและท่านอนเพราะสามารถลดอาการบวมได้ ไม่ควรยืนหรือนั่งห้อยขานานๆเพราะจะทำให้อาการปวดและบวมเพิ่มมากขึ้น เวลายืนหรือเดิน อาจจะใช้ผ้ายืดพันข้อเท้า และใช้ไม้เท้าช่วยพยุง สามารถบรรเทาอาการปวดได้นะครับ ถ้ามีอาการบวมมากหรือยังไม่ดีขึ้นหลังดูแลในเบื้องต้นแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเดินลงน้ำหนักแล้วมีอาการปวดมาก อาจเกิดจากกระดูกมีการแตกหรือหักร่วมด้วย ควรต้องมาพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและรักษานะครับ
การเดินบนพื้นที่ขรุขระควรระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะอาจทำให้เกิดข้อเท้าแพลงได้
สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ กลุ่มของของเฮาก็มีกิจกรรม มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ฟังค่ะนั่นก็คือการเป็นลมธรรมดานะคะ ซึ่งการเป็นลมธรรมดานะคะ เกิดจากสาเหตุก็คือ การขยายตัวของหลอดเลือดฝอยในกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งเกิดจากการที่เฮาเนี่ยตกใจมากๆ กลัวมากๆ อยู่ในบริเวณที่มีอากาศอบอ้าวเป็นเวลานานๆหรือว่าอยู่กลางแสงแดดจ้านะคะ ซึ่งเฮาก็มีตัวอย่างมาให้ได้เห็นภาพกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
อุ้ยมื้อคืนไปเบิ่งคอนเสิร์ตมาแบบเมื่อยแบบบ่ได้นอนมื้อนี้เฮามาเฮ็ดงานหยังนี่
ไปแตะขอบฟ้าบ่
ไปแต่ขอฝากไว้ได้
เออ
เฮากินละบอนี่
บ่เมื่อยบ่ได้กินข้าวหัวแต่ตื่น
บ่หลับไปบ่เอิ้นหมู่เอิ้น
อุ้ยบ่อยากไปเนาะคอนเสิร์ตอิหยังมามื้อนี้คือ
มามามาเฮ็ดงานเฮา
เป็นจังไดมินี่
อู้
คอนเสิร์ตมาขึ้นเดี๋ยวไปแตะขอฝากเขาอยู่บ่
ไปม่วนก็ม่วนหัวตอนตื่นนี่แหมตื่นแล้วก็มาบ่ได้กินข้าวนี่
ไปกับผู้ใดล่ะ
หือกับหมู่พู้นแหล้วเนาะ
แม่นบ่น้อ
หือเจ้าคือบ่ไปง่าย
แต่อันใดบ่เรียบ
บ่เอิ้นเนาะกินยานอนจะเป็นเม่นพุ่น
เออ เข้ามาส่วนผู้จักกี่บ่
คันส่วนก็สิไปอยู่นั่นแหล้ว
เออ
กินยาเบาหวานบ่
เออ ความดันพร้อม
เออเฮ็ดงานเฮ็ดงาน
ว้าย บอยพละเก็บงาน
อะมีอันใดพอได้แล้วแน่เนี่ย
อันนี้นี่ฉันมาตัดขอบอีแน่สักหน่อย เอาไว้แน่
สองอันนี้นี่อะ
คือเอาแขวแหนนี่แหล้วเนาะผู้ใดตัดบุ
เออเก๊กกะแห้ง
เฮ็ดคือหน้าตานั่นล่ะมึงส่ง
เอาแต่งมันสิบ่แล้วมื้ออื่นก็ส่งแล้วนี่
เออ โอ๊ยโอ๊ยมีดบาดยายมีดบาด
อุ๊ย
เออ
มินนี่มาเบิ่งหมู่นะนี่
มินนี่ เลือดออกเลยอ่ะ
อุ๊ย จ๋า อุ๊ยบาดบักใหญ่หนึ่ง
อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็นลมธรรมดา อาการนำก็คือหน้าซีด อาการต่อไปก็คือ ใจสั่น อาการนำต่อไปก็คือ มือเท้ามีเหงื่อออก
โอเค
ยายซอยแหน่
อุ้ยมินนี่ไหวบ่
วิธีการปฐมพยาบาลผู้ป่วยเป็นลมธรรมดาก็คือพาผู้ป่วยไปในที่อากาศโปร่ง
ปะไปเขาห่มก่อน ค่อยๆย่างเด้อ ไหวบ่ ค่อยๆย่าง เดี๋ยวก็ฮอดแล้ว ย่างเขาห่มก่อน
บ่ไหวแล้ว
ใจเย็นๆฮอดห่มแล้วอ่ะนั่งถ่ายอยู่นี่ก่อนแป๊บนึงเขาเห็นผาเดี๋ยว เอาลุก ไปนั่งอยู่ผา ค่อยๆนั่งเด้อ โอ้ย
2อย่าให้คนมุ่ง 3ยกขาสูงกว่าศีรษะเล็กน้อย เอานี่ 4ถ้ามีเหงื่อออกให้เช็ดเหงื่อแล้วก็คายเสื้อผ้าออก 5ให้ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ
เออกินน้ำ
6ให้ดมยาดมนอนพักจักหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
เดี๋ยวก็เซาแล้วเด้อ
ยายขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเราสิพยุงโตขึ้นเด้อ คุณต้นก็กินข้าวมา อ่า
ครับเบื้องหันก็เป็นกรณีศึกษาเคสผู้ป่วยที่เป็นลมธรรมดาเด้อครับ โดยนักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์ชั้นปีที่ 3 จากวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
ค่ะสำหรับวิธีป้องกันคนที่เป็นลมธรรมดานะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงดังต่อไปนี้ก็คือหลีกเลี่ยงการที่อยู่แสงแดดเป็นเวลานานๆหม้องที่มี ความแออัดมากๆนะคะ แล้วก็ หลีกเลี่ยงอาการตื่นเต้นแล้วก็
คลิปวิดีโอที่ได้รับชมไปนะครับกลุ่มผมเองก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากการชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอเพียงแต่เท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ